ก่อคานแบบใหม่ ทำแบบนี้ทนและแข็งแรงมากครับ ทุกท่านนี่ อันนี้ก็จะเป็น ต่อห้องครัวนะครับ อันนี้ Changmon ก็มาทำงานเสริมนะครับ งานหลักก็ทำเตาก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับเตาลูกค้าสนใจก็ ทักมาสอบถามได้ครับ อันนี้ก็มาทำงานเสริมต่อครัวครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นการเทคานก็ไม่ได้ใช้แบบนะครับแบบใหม่ครับ แบบนี้ก็จะแข็งแรงครับ ป้องกันรอยร้าวได้ 100% นะครับ2 ชั้นนะฮะ แบบนี้เราก็วางเหล็กเส้นไปสัก3 หุ่นแล้วก็ เทปูนไปครับนี่ เพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะครับเวลาทำบ้านเทดินใหม่นะครับ ไม่ต้องใช้แบบไม้นะครับ ใช้บล็อกแบบนี้นะครับแข็งแรง 100% ครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ฝากด้วยนะครับ การป้องกันดิน